กล่องเก็บของกันน้ำกล่องใส่ของอุปกรณ์จัดเก็บเสื้อผ้าถุงเก็บผ้านวมพับได้มีโครงกันน้ำฝุ่นละอองแมลงวัสดุทำจากไนลอนมีหูหิ้วสองข้างซิปใช้งานสะดวกมี2ขนาดให้เลือก 66L และ 110L ขนาด 66L ยาว 50 เซนติเมตร กว้าง 39.5 เซนติเมตร สูง 32.5 เซนติเมตร ขนาด 110L ยาว 60 เซนติเมตร กว้าง 45 เซนติเมตร สูง 40 เซนติเมตร ดอกจัน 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 ซิปสีเทา